สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปองก็จะมาแชร์ประสบการณ์หรือเล่าเรื่องผ่าตัดริดสีดวงทวารหนักให้กับเพื่อนๆได้ รับชมรับฟังนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นจะบอกเลยว่าใครที่เป็นริดสีดวงทวารหนักก็จะนึกถึงโฆษณานี้นะคะ ที่เราเห็นกันตั้งแต่เด็กๆอะทำไมคุณถึงไม่นั่งเพราะลมมันเย็นนั่นเองนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าใจโฆษณามาก แต่ตอนที่ตัวเองเป็นแล้วถึงเข้าใจอ๋อทำไมคุณถึงนั่งไม่ได้นั่นเองนะคะ เรื่องนี้ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2015 ตอนนั้นปองมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆ เพิ่งมาได้ 2 เดือนเองมั้งคะ เอกสารอะไรก็ยังไม่เรียบร้อย ยังพูดง่ายๆก็คือยังไม่มีบัตรประกันสังคมของฝรั่งเศสด้วยซ้ำนะคะ ตอนนั้นริดสีดวงแตกนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินแต่ไส้ติ่งแตก แต่อันนี้ริดสีดวงแตกนะคะ ต้องเข้าผ่าตัดนั่นเองนะคะ ก็จะเกริ่นไปก่อนนะคะว่า เล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ ไม่ได้มีความรู้วิชาการอะไรนะคะ คือริดสีดวงทวารหนักเนี่ยก็เกิดจากเขาเรียกว่าอะไรนะ ลำไส้ตรงปลายทวารนะคะ มันแบบโป่งพองออกมานั่นเองนะคะ สาเหตุก็เกิดจากการที่เราเบ่งอุจจาระแรงๆ หรือว่า นั่งห้องน้ำเป็นเวลานานๆนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เราแบบเกิด อะไรนะ ลำไส้ตรงนั้นโป่งพองทะลุออกมานั่นเองนะคะ ซึ่ง มันจะมีทั้งหมด4อะไรนะ4ระยะ ปองนี่เป็นครบทั้งหมด4ระยะเลยนะคะ ก็คือระยะแรกก็คือจะมีถ่ายเวลาถ่ายจะมีเลือดออกมานะคะ ระยะที่2ถ่ายแล้วก็มีเลือดออกมา แล้วก็หัวมันก็จะโผล่ออกมาด้วยนะคะ แล้วมันก็จะหดเข้าไปเองนะคะ ระยะที่3นี่ก็คือหัวโผล่ออกมานะคะ และไม่หดเข้าไปเองนะคะ แล้วก็เราต้องใช้นิ้วนะคะ ดันเข้า ถ้าใครเคยเป็นเนี่ย ก็คงจะเคยมีประสบการณ์ อันนี้ปองบอกเลยปองเคยนะคะ ระยะที่4ก็คือ หัวมันโผล่ออกมานะคะ คือลำไส้มันโผล่แตกออกมาแล้วแบบ คือเอามือดันเข้าไม่ได้แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนทรมานมากเลยนะคะ คือระยะนี้คือบางคนก็คือต้องใส่ผ้าอนามัยแผ่นเล็กๆไว้เลยนะคะ อันนี้ประเด็นมาบอกเรื่องต่างขี้เดียดหรือว่าทุเรศอะไรให้ฟังนะคะ มันคือเรื่องจริงนะคะ ถ้าคนเคยเป็นริดสีดวงแล้วคุณจะแบบรู้สึกเลยนะคะว่าฟีลลิ่งแบบนี้มันเป็นยังไงนะคะ เนี่ย แล้วก็เคยมีหลายๆคนนะคะ ที่อายนะคะ เป็นริดสีดวงแล้วไม่กล้าบอกใคร ปองเองปองก็อายเหมือนกันนะคะ ไม่กล้าบอกใครเหมือนกัน ทนทรมาน เป็นเวลานานหลายปีปองนะเริ่มเป็นริดสีดวงตั้งแต่ปอง เรียนจบใหม่ๆ แล้วตอนนั้นก็คือเข้ามาทำงานนะคะ เวลา ไปทำงานปองเป็นคนนั่งห้องน้ำนาน แล้วก็ เราก็ ไม่กล้า ไปเข้าห้องน้ำนะเพราะกลัวเจ้านายด่าตื่นเช้ามาก็เร่งรีบก็ อั้นอุจจาระไว้หรืออั้นนั้นไว้นะคะบ่กล้าบ่เข้าห้องน้ำหลายๆวันมันก็ทำให้แบบ เราเบ่งอุจจาระแบบทำให้ถ่ายยากนั่นเองนะคะภาษาบสุภาพก็ขออภัยนะคะนั่นแหละค่ะ ปองเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนเรียนจบใหม่ๆเป็นก็เป็นระยะที่1ที่2ที่3มาเรื่อยๆนะคะจน ก็คือตอนนั้นที่เป็นอ่ะก็คือไม่เข้าห้องน้ำที่ไหนเลยพยายามจะไม่เข้าห้องน้ำที่ไหนก็คือเข้าห้องน้ำที่บ้านอย่างเดียวเพราะว่าเวลา มันโผล่ออกมาแล้วเอามือดันเข้าไปถ้าเราไม่ได้ล้างน้ำอะไรมันจะแบบรู้สึกไม่ดีนะคะตอนนั้นเป็นคือแบบต้องใส่ผ้าอนามัยไว้ตลอดเวลาเลยนะคะใส่ผ้าอนามัยที่เป็นแคฟรีแผ่นน้อยๆนะเจ็บปวดนะคะตอนนั้นก็อายไม่กล้าบอกใครอาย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 จนว่า ปี 2015 นะคะคือต้องย้ายมาอยู่กับแฟนมันนี่ แล้วพอมาอยู่กับแฟนก็คือแบบมันเปลี่ยนอาหารการกินเนาะกินแต่พวกเนยพวกเนื้อพวกอย่างนี้สิแล้วแบบตอนนั้นก็คือแบบ ต้องรีบไปเรียนตอนเช้าอย่างเงี้ยก็อั้นถ่ายอาทิตย์นึงถ่ายครั้งนึงก็มีนะคะจนท้องผูกแบบรุนแรงมื้อนั้นน้องลิซซี่แตกนะคะก็คือแตกจนแบบว่าปกติถ้าเวลาปองถ่ายปองก็จะใช้มือดันเข้าไปนะวันนั้นคือมันดันไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมขามันเจ็บ เจ็บแบบโอ้ยทรมานห้องไห้จนแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะคือนั่งก็ไม่ได้นะคะต้องแบบนอนท่าแบบนี้อย่างเดียวนะคะก็เลยแบบ ตัดสินใจให้แฟนพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปแบบฉุกเฉินแล้วนะคะฉุกเฉินก็ไม่ฉุกเฉินนะคะสำหรับโรงพยาบาลที่ฝรั่งเศสหรือว่าต่างประเทศก็จะคงระบบคล้ายๆกันนะคะคือตอนแรกอะปองมีนัดไปหาหมออยู่แล้วแต่ว่าคิวที่ปองได้นะก็คือต้องรออีก2เดือนนะคะ2เดือนก็คือทนไม่ไหวแล้วริดสีดวงแตกแล้วก็เลยไปหาหมอที่แผนกฉุกเฉิน ตอนไปแผนกฉุกเฉินนะคะ ตอนซักประวัติคนไข้นะยังไม่ได้เข้าไปนั่งในห้องเขาถามว่า ปองนี่มีบัตรประกันสังคม ของฝรั่งเศสหรือยังยังไม่มีแล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำประกันสุขภาพเสริมหมายถึงประกันสุขภาพก็คือบ้านเรานะคะเสริมด้วยนะคะปรากฏว่าแฟนก็สอบถามนะคะมา เขาเรียกว่าอะไรหมอหรือพยาบาลที่โดนอยู่ตรงฉุกเฉินก็ว่าก็แจ้งราคามานะคะตอนนั้นถ้าปองจะผ่าริดสีดวงตอนนั้นก็คือราคาจะอยู่ที่ 4,000 ยูโรนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่าก็ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีแฟนก็เลยรีบโทรหาที่ปรึกษาธนาคารของเขาว่าขอทำประกันสุขภาพให้ด่วนเลย ก็โชคดีก็คือเขาก็ทำให้นะตอนนั้นแล้วก็สามารถใช้ได้เลยตอนนี้ตอนรอคิวนะคะ ก็เข้าไปในห้องบ้านเขาก็จะเป็นห้องที่ระหว่างรอนะคะเขาก็ให้ปองเปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อย ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ผ่าเลยนะคะ กะไปนอนรอก็มีหมอนะคะ แล้วก็ต้อง อะไรคะ โกงตูดให้เขาตรวจริดสีดวงเรานั่นเองนะคะ ทุกคนหมอก็ 2-3 คนเข้ามานะคะ คน แย่แล้วแย่อีกนะคะ แต่ละคนนะคะ คนที่1แย่ไม่พอ คนที่2มาแย่อีกนะคะ ระหว่างที่นอนรอเขาก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ เจาะ ให้น้ำกงน้ำเกลืออะไรเรียบร้อย อารมณ์ประมาณว่าฉันจะได้ผ่าตัดณเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ทุกคน ปรากฏว่าเหมือนกับเขาก็โทรเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าห้องผ่าตัดมันไม่ว่างแบบต้องจอง และปองก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้หมอพูดประมาณหมอคนที่เอามือแหย่ริดสีดวงปอง2คนแรกไม่ใช่คนที่ผ่าให้ปองนะคะ เป็นเหมือนคนที่ เขาเรียกว่าอะไรหมอทั่วไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นหมอฝึกหัดนะคะ แต่คนที่จะผ่าให้ปองจริงๆเขาไม่ได้มาตรวจปองเลยในวันแรก ปองก็นอนรอครึ่งวันในใจก็คิดว่าโอ๊ยยังไงฉันก็ต้องได้ผ่าแล้ววันนี้ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ผ่าวันนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าห้องไม่ว่างนะคะ ก็นอนรอเสียบสายน้ำเกลืออยู่นั่นนะ โอ๊ยข้อยก็ดีใจเบิด ข้อยจะได้ซ่อนทนทรมานปวดแล้ว ไม่ใช่นะคะ ก็คือว่าไม่ได้ผ่า เขาก็ให้กลับบ้านมาก่อน อยากจะบอกว่า <laughs> เหตุการณ์ระทึกก็เกิดขึ้นนะคะ ตอนที่หมอเขาถอด ไม่ใช่หมอสิ พยาน่าจะเป็นพยาบาลฝึกหัดละมั้ง เขาถอดสายน้ำเกลือให้ปองแล้วแบบต้องเอา ปกติเอาอะไรนะ เอาสำลีแปะแผลที่นั่นไว้ใช่ไหมคะ อันปองก็ไม่รู้เขาแปะยังไงนะคะ แบบปองก็นั่งอยู่นะระหว่างรอแฟนมารับ ปรากฏว่า ได้แบบความรู้สึกอะไรไม่รู้ก็เหมือนน้ำอุ่นๆมันไหลอาบแขนทำไมคะได้ความรู้สึกอุ่นๆแล้วก็เลือดนะคะ เรียกว่า <gasps> เลือดไหลแบบ เหมือนน้ำเหมือนท่อน้ำประปาแตก เลือดก็ไหลเต็มแบบเป็นแบบความรู้สึกอุ่นๆนะคะ ตอนนั้นก็คือพยาบาลเขาก็ตกใจเหมือนเขาแปะ อะไรนะ แปะสำลีให้เราไม่แน่นนะคะ เหตุการณ์นั้น ท่อเลือดแตกคือน้ำประปาก็เกิดขึ้นนะคะนั้นก็ผ่านไปแต่ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ คือที่เนี่ยถ้าเราจะผ่าตัดอะไรสักอย่างเหมือนเราต้องไปทำการ จองห้องพัก ระหว่าง รอผ่าตัดกับระหว่างพักฟื้นที่ผ่าตัดแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือจะให้ไปจองห้องพัก เหมือนไปลงทะเบียนจองห้องว่าพรุ่งนี้เราจะผ่าตัดนะ มีห้องว่างอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ก็หลังจากจองห้องอะไรเรียบร้อยแล้วปองก็ได้กลับบ้านนะคะ ที่นี่ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นการผ่าตัดนะคะ เขาก็จะให้เขียนใบสั่งยาให้เรานะคะ ไปเอายาที่ร้านขายยา แล้วแต่ว่าจะอะไร อย่างตอนที่ปองได้ก็คือปองต้องไปเอาวันเบตาดินน้ำสีแดงๆนะคะ ก็คือแบบ ให้เราอาบเบตาดินอะไรเรียบร้อย เราต้องอาบน้ำเองไปจากบ้านนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัด เขาก็ให้ ไปเอาเบตาดิน แล้วก็ให้เอายา ยาพาราพวกยาแก้ปวดอะไรของเขาเราต้องไปเอาที่ร้านขายยาเองแล้วก็นะคะ ก็ กลับมาบ้านแล้วก็หลังเที่ยงคืนก็ปกติก็คืออดอาหารนั่นเองนะคะแล้วก็วันนั้นปองได้คิวผ่าน่าจะประมาณ 8 โมงเช้านะคะ 7 โมงเช้าก็ นั่งรถกลับไปที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ สรุปแล้วคืนแรกที่คุณน้องลิซี่แต่เราต้องกลับมานอนทรมานปวด ปวดปวดปวดน้องลิซี่ที่บ้านเองนะคะได้กินแค่ยาพารานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ตื่นแท้แหละแท้แหละไปโรงพยาบาลใหม่นะคะตอน 7 โมงเช้าอาบน้ำเอาอาบเบตาดินอะไรเรียบร้อยไปจากบ้านนะคะ ไปถึงมันที่นู่นก็แค่เปลี่ยนชุดเลยนั่นเองนะคะและที่นี่ก็คือ อย่างที่บอกนะคือว่า เขาจะไม่อนุญาตให้ญาติเฝ้านะคะอย่างของปองเนี่ย คือ หลังจากที่แฟนปองไปส่งปุ๊บก็จดเบอร์โทรศัพท์อะไรและให้พยาบาลไว้นะคะเขาก็ส่งปองไว้แค่นั้นปองก็ไปนอนรอที่จะเข้าห้องผ่าตัด 8 โมงระหว่างนั้นเขาก็จะมาถามเรานะว่าเราเครียดหรือเปล่าถ้าเครียดเขาก็จะให้ยาน่าจะเป็นยาคลายเครียดหรือเปล่าแล้วก็ให้กินน้ำกระจุ๋มนึงน้ำน้อยอีหลีพ่อได้ลองอันยาลงน้ำแก้วน้อยๆจะไหนเขากินพ่อนั่นแล้ว ทีเนี้ยเขาก็จะเอาใบเมนูอาหารนะคะมาให้เราเรียกว่าหลังจากที่เธอตื่นฟื้นขึ้นมาจากอันยาสลบผ่าตัดแล้วเธอจะกินอะไรนะคะโอ๊ยตอนแรกก็นึกว่าจะมีซุปมีอะไรไม่ใช่นะคะอันเนี้ยกินที่ทางโรงพยาบาลให้นะคะมีอะไรไหมคะกาแฟ โยเกิร์ตช็อกโกแลตร้อนขนมปังชาให้เลือกเอาว่าเราจะกินอะไรโอ้ยพอเห็นอันเมนูอาหารนะคะข่อยอยากสลบลงไปต่อโอ้ยเราก็อารมณ์ประมาณว่าตื่นจากห้องผ่าตัดมาจะได้กินซุปร้อนๆไม่ใช่นะคะอาหารของคุณคือโยเกิร์ตกาแฟขนมปังหรือว่าช็อกโกแลตร้อนนั่นเองนะคะ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหามันก็กินระหว่างนั้นก็รอพยาบาลก็เข็นเข้าไปนะคะตอนนั้นมาอยู่ฝรั่งเศสได้แค่ปองมาเดือนสิงหากันยาพฤศจิกาประมาณพฤศจิกานะคะปองต้อง เข้าห้องผ่าตัดเลยก็ภาษาก็ไม่ได้นะคะปัดที่นี่โอ้ยจะเป็นอย่างไรมาลุมทึ่งเรานะคะประมาณทั้งแพทย์ทั้งนักศึกษาแพทย์นะคะทุกคนก็มาสอบถามประวัติใหญ่เลยนะคะตอนนั้นก็คือ จำได้คร่าวๆก็จับเราเปลี่ยนเสื้อผ้าถอด เสื้อผ้าเบิดแล้วนะคะว่ามีอย่างแบบ ตัวเปลือยเปล่าร่อนจ้อนนะคะคนนั้นก็มารุมถามคนนี้ก็มารุมถามถามว่าอยากอายบอกก็อยากอายแต่ก็เจ็บปวดก็เจ็บนะคะแล้วก็ อะไรนะแล้วเขาก็จะเอาถ้าความรู้สึกจำได้คร่าวๆก็คือเหมือนเขาก็แบบ เปลี่ยนเตียงให้เราเขาก็จะเทเราลงแบบนี้เลยนะคะ เห็นก็จะข่อยว่าเป็นคนเนี่ยพี่น้องมันจะเป็นเตียงแบบนี้เขาก็เทเราลงแบบนั้นแบบทั้งที่เราก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะแล้วก็ ก็มีทีมนักศึกษาแพทย์หลายทีมเติมนะคะมาเมื่อสอบถามเฮาซัวสิได้ผ่าตัดตอนนั้นก็ภาษาค่อยก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ตอบ yes no okay หมวดสวบไปเบิดละค่ะ หลังจากนั้นก็จำได้ว่าที่จริงน่ะปองต้องได้ลงยาสลบใส่แบบนี้แม่นเนาะ เขาก็ลงยาสลบปองก็บ่สลบคือแต่ว่าตอนนั้นร่างกายเราก็คือสั่นตึดๆๆหนาวเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะคนก็มาหุ้มเฮาแต่เบิ่งเหมือนแบบอารมณ์ประมาณนี้ในหนังนะคะก็คือแบบเขาก็ให้เราสูดอันนั้นนะคะปองก็บ่นอนหลับจักเทื่อนะคะความรู้สึกก็ยังแบบรู้สึกตัวอยู่นะหมอก็จนไม่หลับเขาก็เลยเอา เห็นแต่เขาถือเข็มแท้แรกมาฉีดใส่สายน้ำเกลือสักพักนึงปองก็หลับไปนะคะ พอตื่นมาอีกทีนึงก็เขาก็คงมาปลุกมั้งเราแบบสลึมสลือตอนนั้นปองเข้าห้องผ่าตัดไปตอน8 โมงปองมารู้สึกตัวอีกทีตอน4 โมงเย็นนะคะก็ใช้เวลานอนหลายเติบเขาก็มาปลุกเราและจะบอกว่าผ่าตัดที่นี่ถ้าคุณไม่ได้ผ่าตัดอะไรใหญ่คุณจะไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะหลังจากผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ตื่นมากินข้าวอาหารเมนูที่เราเลือกไว้นั่นแหละค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็ให้เรากลับบ้านทันทีนะคะคุณไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะเราก็ต้องทนนั่งนะเอาอันผ่าใหม่ๆมันก็ยังจะเป็นแสบๆอารมณ์ประมาณแสบก็จะเหมือนมีดบาดเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะนั่งก็ไม่ได้นะคะต้องเอา ตอนนั้นปองก็มีหมอนที่เราใช้หนุนคอเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะคะเอามานั่งมันก็จะมีหูตรงกลางนะคะนั่งรถกลับบ้านนะคะ ก็ปวดนะคะปวดแสบปวดร้อนอยู่วันแรกเขาก็ให้เรากินยาน่าจะเป็นกินยาขนาดแห้งเลยละมั้ง ก็อยู่ได้ด้วยยาแก้ปวดนะคะ3 วันแรกนะ ก็ยังไม่กล้าถ่ายนะคะพอวันที่3ค่อยถ่ายนะคะความรู้สึกตอนถ่ายมันเหมือนเขาเอาอันนั่นนะพี่ เอาอะไรนะเอาสกอตเทปหรือผ้าเทปเหรอคะที่แบบมันอุดไม่ให้เลือดมันออกไว้พอไปถ่ายวันที่3คือมันไหลพวบลงมาในสมปองแล้วตกใจเลือดกองอ้วกยอกอีกรอบนึงนะคะ นั่นแหละค่ะแล้วเราก็ไม่ได้ไปหาหมออะไรนะคะเราก็อยู่บ้านดูแล ตัวเองอ่ะ ก็คืออาการเจ็บก็คือจะเจ็บอยู่ประมาณ3 วันวันที่4ก็มันเริ่มดีขึ้น หลังจากผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์นะคะถึงได้กลับไปหาหมออีกรอบเพื่อให้เขาเช็คแผลเราว่าโอเคไหมนู่นนี่นั่น พอหลังกลับไปหาหมอก็โอเคนะคะ ก็ พูดมาถึงตอนนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าใครเป็นริดสีดวงถ้าผ่าได้ปองแนะนำให้ผ่านะคะอย่าทนแบบทนอยู่กับมันเลยค่ะเจ็บปวดทรมานนะคะเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยนะคะตอนนี้ปองก็ผ่ามาประมาณตั้งแต่ปี 2015 นะก็ประมาณ 5-6 ปีตอนนี้รู้สึกสบายมากไม่ต้องไปทนเจ็บทนปวดเวลาเข้าห้องน้ำไม่ต้องคอยเอามือดันมันเข้าอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ คุณหมอก็บอกว่าถึงแม้ว่า คุณผ่าแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะหาย 100% นะคะ ยังสามารถกลับมาเป็นได้ อีกครั้งนั่นเองนะคะโรคริดสีดวงไม่ได้หายขาดไปจากเรานะคะตราบใดที่เรายังมีพฤติกรรมเดิมๆก็คือนั่งห้องน้ำนานปล่อยให้ตัวเองท้องผูกนั่นเองนะคะก็ยังกลับมาเป็นได้ตลอดนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกนะคะคำแนะนำของคุณหมอก็คือให้พวกกินอาหารพวกที่มีไฟเบอร์เยอะๆกินผักผลไม้สดกินโยเกิร์ตห้ามกินของหมักของดองให้ดื่มน้ำเยอะๆวันละ3 ลิตรนั่นเองนะคะปองก็ทำตาม คุณหมอแนะนำนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ปองก็ยังเป็นอยู่นะคะเป็นโรค เป็นท้องผูก แต่ว่าทุกวันนี้ปองจะใช้ยาเขาเอ่ยว่ายาสอดบ่ยาสวนที่มันจะเป็นเม็ดเหมือนสบู่ที่เขาทำไว้เป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าวันไหนที่ท้องผูกมากๆปองก็จะต้องใช้ยาเนี้ยยัดเข้าไปในก้นเหมือนเดิมอาจจะพูดไม่สุภาพแต่บอกของเจ้าฟังทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ถ้าวันไหนท้องผูกมากๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็มาเล่าประสบการณ์เรื่องการผ่าตัดและการเป็นริดสีดวงให้ทุกคนฟังนะคะถ้าใครเป็นก็อย่าไปอายนะคะเมื่อก่อนปองก็อายจนแบบ เก็บมันไว้กับ เรามาประมาณเกือบ10 ปีนะคะตอนนั้นปองมาผ่าริดสีดวงตอนอายุเท่าไหร่นะประมาณ27 28นะคะปองเป็นตั้งแต่อายุ21 22ตอนนั้นคือไม่กล้าบอกใครนะคะเพิ่งมาบอกตอนที่มันแตกแล้วตอนที่แบบทรมานสุดๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นนะคะก็ถ้าผ่าตัดได้ปองก็แนะนำให้ผ่าตัดนะคะแต่มันก็มีวิธีที่รักษาธรรมชาตินะคะตามที่เขาบอกมาคือการกินยาสมุนไพรนั่นเองนะคะหรือคุณจะเลือกวิธีนั้นก็ได้แต่วิธีที่ดีก็คือวิธีการผ่าตัดนั่นเองนะคะทุกคนและขอให้ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าปองเองก็เห็นในข่าวเหมือนกันนะคะที่ว่าทุกคนออกไปผ่าตัดในคลินิก เถื่อนแล้วอาจจะเกิดติดเชื้ออะไรมันอันตรายนะคะแนะนำว่าให้ผ่าที่โรงพยาบาลดีที่สุดนะคะก็ จะบอกว่าการไม่มีโรคมีภัยเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเองนะคะนี่ก็คือ การผ่าตัด <laughs> ใหญ่ครั้งแรกของปองก็คือการผ่าตัดริดสีดวงนั่นเองนะคะทุกคนก็มาเล่าประสบการณ์การผ่าตัดริดสีดวงให้ทุกคนฟังนะคะก็มันก็ไม่ใช่โรคที่น่าอายนะคะทุกคนอย่าอายนะคะทุกคนก็วันนี้ก็ขอจบการเล่าเรื่องผ่าตัดริดสีดวงไว้แค่นี้นะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปองด้วยนะคะ Thank you everyone for watching. Bye bye. สวัสดีค่ะ
Thanks you for watching.